วันนี้เราจะมาเริ่มรายการใหม่กันที่ เรเนียม สลอ ผมเองนะครับเจ้าของเว็บ พอดีวันนี้ฝนตกครับแต่ไปหาเพื่อน เพื่อนก็ไม่มา เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นคลิปใหม่กันครับ ตามเลยครับ อันดับแรกครับเรามาตายปลากันเลยครับ ไม่รู้ใครโวยวายนี่ครับ นี่ปลาตอง <laughs> ปลานกยูงนะเราเล่นแล้วก็มีสองสายพันธุ์นั่นปลาเก็ดผมก็ไม่รู้เราไปมุ่งนี่ครับปลาเทศบาล แล้วก็มาดูต่อไปครับ ซุปเปอร์ไซยา เอ้ยไม่ได้ล็อกนะ นี่ครับบ้านผมครับ ดูจะมืดนะครับ ไม่ได้เปิดไฟนะแป๊บนึงครับเปิดไฟ นี่ครับบ้านผมครับ ทีวีนะมีสองเครื่องนะเครื่องใหญ่อยู่ที่บ้าน นี่ครับ แม่ตากล้องครับแม่ตากล้อง อันนี้หน้าบ้านผมนะครับนี่หลังบ้านนี่บ้านผมเป็นรีสอร์ทนะ แล้วก็ตรงนี้เป็น แบบ เวลาใครเข้ามาก็จะเห็นถ้าไปรีสอร์ทก็ไปทางนี้แต่ถ้ามาเพื่อนก็มาทางนี้ พ่อกับแม่ผมไม่รู้ออกไปไหนนะ หาตั้งนาน นี่ครับศาลเจ้าผม เขาโลกมันนัก จะมืดจะเข้าเริ่มเข้าเรื่องนี้เลยผมจะไม่พูดนะครับ นี่ครับห้องผม สบายใช่ไหมครับ นี่ครับตี 49นี่ครับเป็นสมาร์ทโฟนได้เลยครับ แล้วนี่ <laughs> ไม่รู้จะซื้อมาทำไม ไม่ได้ใจเลย เดี๋ยวตอนมัธยมก็จะใช้เองนะ แล้วก็ มันมีอะไรครับ นี่ครับเข็มขัดพ่อผมสะสม นี่หัวโบราณนะ นี่ นี่ครับผม เมื่อตอน เท่าไหร่แล้ว6 ขวบ6 ขวบ6 ขวบแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรครับไอ้นี่เป็นคลิปแนะนำแล้วกัน เพราะว่าพรุ่งนี้เพื่อนผมมาแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ สวัสดีครับ